เสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยมือมือโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Loan Shark นะ เป็นเกมตกปลาชิวๆใต้แสงจันทร์นี่เห็นดวงจันทร์ไหมซึ่งถ้าเห็นผมไม่ได้มีเอ่อ new game ก็ผมได้เข้าไปลองเล่นนิดนึงแล้ว แต่ก็ไฟล์มันเสียนะ ไม่ใช่ไฟล์เดียวผมลืมกดอัดก็เลยต้องกลับมาอัดใหม่ก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าเริ่มเกมใหม่เลย เจ้าหนี้นอกระบบให้คุณยืมเงินเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เขาต้องการมันกลับคืนมา คุณต้องทำงาน ทั้งคืนทุกคืน คุณไม่มีทางเลือกหนี้ของคุณคือ เท่าไหร่อ่ะ เก้าแสนโอ้โหเกือบหนึ่งล้านยูโร มันไม่ใช่น้อยๆแล้วไปยืมซื้ออะไรนะตกปลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ โอ้ แล้วไปซื้ออะไรไปติดหนี้อะไรเป็นล้าน โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย เหมือนจะใช้หนี้ยังไม่หมดจะสตาร์ทไม่ได้ มีเขียงด้วย เอ๊ะยังไม่มีปลานะ อะไรเนี่ย โอ้ยังไม่แล่ปลา ปิดปิดเพลงดีกว่าหลบร้อนร้อน มีเบียร์ด้วย อุ้ย อุ้ยดื่มเบียร์ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราตกปลากันเลยดีกว่าใต้แสงจันทร์ชิวๆเนาะ อ๋อมีหลอดอย่างนี้ด้วยหลอดแม็กก็คือเต็มตรงกลางก็คือเต็มไม่ใช่ขอบเหรอเต็มโอเคเดี๋ยวเราลองเอาเต็มหลอดเลยโอ้ไม่เต็ม สี่สิบสองเมตรครั้งแรกไม่ได้แย่ โอ้ปลาตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้ อ่า ปึ๊บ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  โอเคได้แล้วโอ้ยี่ห้ายี่ห้าเหรียญยี่ห้ายูโรสามโลกว่ามีตัวใหญ่อยู่นะไปไหนอะไปนี้หรือเปล่า อ๋อดูมันต้องแลกก่อน มาเกี่ยงหรือเปล่าอุ้ยต้องแลกอย่างนี้เลยเหรอ เอามีดมันคุมยากจังอะ เออ ในชีวิตจริงผมไม่เคยแล่ปลาเลยนะเอ้าหยุดดิ้นแล้วนิ่งแล้วอ่ะ เบียร์มันกิ้งไปกิ้งมาดีจังอะกดเบียร์ โอเค ไป ลงไปเก้าเมตร อุ้ยปลามาแล้ว มา อุ้ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่ อือหืออุ้ย โอ้ โหตัวนี้จับง่าย เขาทำมาดีนะแบบว่า ถ้าปลาแบบยังไม่แล่เนี่ยยังดิ้นอยู่ โอเค อุ้ยมีดสีแดง นี่เนี่ยมันหายดิ้นแล้วเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อดูเหมือนจะเป็นสมุดตกปลาอ๋อถ้าต่ำกว่าแปดเมตรมันจะปลามันจะไม่กินนะ ปลามันจะมีช่วงพักแล้วก็ช่วงอะไรนะช่วงที่มันดิ้นกับไม่ดิ้นอะถ้าช่วงมันดิ้นเราสามารถยื้อได้แต่ก็ระวังมันขาด โอ้ถ้าสายอินมันตึงไปมันก็จะหลุดไปโอเคหนังสือบอกว่าจะทำพลาดนะโอเคได้บทเรียนแล้ว มาสิบสี่เมตร จะได้ปลาอะไรเนาะต่อไป มองซ้ายขวา อะไรอะไม่มีเสียงงี้ด้วย อะ ทำไม มันมีตาอยู่ข้างเดียว นี่เนี่ยมันจะมีจังหวะเนี้ย โอ้คลิกตอนจังหวะปลามันดึงเราสามารถคลิกรัวๆได้เพื่อไม่ให้มันไปเยอะขนาดนั้นโอเคมีไปเลยปึ๊บมันเหนื่อยเราก็จะดึงโอเค ห้าพันบ้าไปแล้วถ้าตกปลาตัวนี้ได้แป๊บเดียวหมดร้อยตัว ร้อยตัวอะไรปะร้อยตัวห้าแสนสองร้อยเออสองร้อยตัวหมดเลยแต่จะมีเหรอสองร้อยตัว โอ้ยโอ้ยเอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไปเดี๋ยวนี้ทำไมมันร้องอ่ะปลาพูดได้คุณจับฉันได้แล้วนักตกปลา ฉันเป็นปลาวิเศษฉันไม่สามารถออกไปได้จนกว่าฉันจะใช้หนี้หมดทรัพย์สินส่วนตัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตอนนี้ฉันก็เป็นของคุณแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของคุณน่าสนใจอยู่นะเรื่องราวอันนี้ก็ควักไส้มาเลยนะเราอยากรู้อะ พลิกหน้า เอา โดนปลาบิดเอาโดนปลาเหลี่ยมเสียห้าพันเลยในชีวิตจริงโดนบิดในเกมยังโดนปลาบิดเหลือจะเชื่อแล้วเอ้า มาได้ไงอะมีขาเหรออุ้ยอุ้ย มันหัน หันตามด้วย แปลกๆนะนี่แปลกๆนะฉันชื่อคาลูโซเป็นปลาวิเศษสัตวแพทย์แห่งท้องทะเลและผู้ให้คำแนะนำเมื่อมีคนหนุ่มๆอย่างคุณจับฉันได้เขาก็สมควรที่จะได้รับรางวัลมันเป็นวิธีเดียวที่ฉันสามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้และฉันไม่ได้พูดถึงช่อดอกไม้นักตกปลาที่รักฉันสามารถนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณได้ตอนนี้เปิดปากของฉันได้แล้วข้างในคุณจะพบดวงตาเล็กๆคู่นั้นมันเป็นของฉันมันตกมานานแล้วมันอาจจะดูน่าขยะแขยงเหมือนเศษปลาไร้ค่าแต่มันคือวัตถุที่ทรงพลังเกี่ยวไว้กับสายเบ็ดให้เหมือนเหยื่อล่อ ไหนอะอู้ดูสายเบ็ดมันดูตามันเอาตามาแทนเหยื่อปลอมนะโอ้โหใส่แล้วดูดีตอนนี้ไปตกปลาได้แล้วคุณจะได้เห็นโอ้โหน่าเกลียดจังวะน่าเกลียดเหมือนตัวปลามันเลยโอเคมันโม้ไว้เยอะนะมันบอกว่าของเนี่ยของที่แบบดีมากโอเคมันบอกว่าเดี๋ยวจะได้เห็นประสิทธิภาพ ไหนขอลองดิขอขอลองดิ จะดีหรือเปล่า โอเค มาแล้ว อุ้ยทำไมมันเป็นสีทองอะ หรือว่าปลาทองคำ อุ้ยถ้าปลาทองคำนี่ราคาดีเลยนะ เราต้องค่อยๆดึง โอเคเราสามารถค่อยๆดึงได้ มา พยายามอย่าให้สายเบ็ดมันตึงจนขาด เท่าไหร่นะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนแปดปลาอะไรเนี่ยทำไมมันแพงจังอะโอเคเดี๋ยวเราเดินไป อะไรอะ อะไรอะ ฉลามเหรอ ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ มันจะไม่บังกินเราใช่ไหมโอ้ แปลกๆนะไหนว่าเกมชิวๆวะ โอเค ดีใช่ไหมเกล็ดของปลานั่นน่ะเหรอทองคำแท้เลยมีค่าเท่ากับน้ำหนักตัวของมันนี่คือรางวัลของฉันสำหรับนักตกปลาชั้นยอดอย่างคุณตอนนี้เราเสมอกันแล้วฉันเป็นอิสระฉันจะเอาดวงตาของฉันกลับคืนมาฉันอยากจะทิ้งมันไว้กับคุณมากแค่ไหนแต่มันก็เป็นทรัพย์สมบัติของฉันทรัพย์สินส่วนตัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคดูเหมือนมันจะเอาตาของมันคืนแล้วนะตาของดีจริงๆได้ปลาทองคำเลยนะฉันไม่ได้อยากจนแต่ฉันเห็นคุณตกปลาที่นี่มาหลายสัปดาห์แล้วทั้งวันทั้งคืนทุกวันเอาเป็นว่าคุณเข้าใจมันคุณต้องทำงานหนักขนาดนี้เพราะคุณจำเป็นใช่ไหมปัญหาเรื่องเงินถ้าไปทำอะไรไว้โอ้โหเป็นล้านก็ต้องเป็นปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละรู้แล้วฉันมีสายตาที่ดีสำหรับเรื่องแบบนี้นี่เด็กน้อยน่าเสียดายจริงๆถ้าเราได้เจอกันเร็วกว่านี้ก็คงจะดีฉันคงจะให้คำแนะนำกับคุณและช่วยคุณได้โอเคฉันไปแล้วแต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ให้กดกิ้งที่สวยงามที่แขวนอยู่ด้านหลังของคุณฉันจะแวะมาดูคุณบ้างลาก่อนนักตกปลา โอ้โหดีมากลดหนี้มาเหลือเจ็ดแสน เหมือนโทรศัพท์เข้านะ ตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงแดงๆ อืมแล้วสีกลมกลืนด้วยนะ โอเค เฮ้นักตกปลาคุณจำฉันได้ใช่ไหมใครอะน่าจะเจ้าหนี้หรือเปล่าหรือเจ้าของเรือดีคุณซื้อเรือลำเล็กๆลำนี้ด้วยเงินของฉันฉันอยากจะให้คุณจำฉันไม่ได้ฉันรู้ว่าคุณออกไปตกปลาอีกแล้วใช่ไหมคืนนี้ดีสำหรับคุณที่ทำงานหนักแต่นี่มันก็ผ่านมานานเกินไปแล้วกลับเข้าสู่ท่าเรือดึงไม้พายเข้ามาเหรอคุณต้องเอาเงินทั้งหมดมาส่งไว้ที่ที่เดิมนะคุณมีเวลาสี่สิบห้านาทีอย่าลีลาล่ะแล้วเหลือตั้งเจ็ดแสนกับเวลาสี่สิบห้านาทีทำไงวะเนี่ยตกปลาได้ทีละไม่กี่เหรียญเองหรือเราต้องเรียกไอ้ปลาตาบอดเมื่อกี้มาจริงๆวะ เรียกมันมาดิ มาแล้วนี่หว่าเร็วจังอะทำไมคุณถึงเรียกฉันนักตกปลาคุณกำลังมองหาปลาสีทองเพิ่มใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นที่ฉันให้คุณไปมันยังไม่พออีกเหรอวางมันออกมาให้ฉันหน่อยเจ้าหนี้นอกระบบต้องการที่จะเรียกเงินของเขาคืนทั้งหมดใช่ไหมคุณคงรู้เรื่องการตกปลาอยู่บ้างนิดหน่อยแต่เรื่องการเงินนั้นคุณกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยมองดูความวุ่นวายของคุณสิเอ๊ะเอ๊ะฉันจะให้คุณยืมตาเพียงพอที่คุณเกือบที่จะชำระหนี้ได้ทั้งหมดแต่ฉันไม่ได้ให้ยืมฟรีๆฉันเห็นว่าคุณมีเบียร์ดีๆอยู่เอามาให้ฉันอันนึงเบียร์เย็นๆสักขวดน้ำเกลือทำให้คอคุณเจ็บโอ้โหปลาอะไรวะเนี่ยกินเบียร์ด้วย เอา ของดีจนเห็นไหมของดีจนพรีเซนเตอร์ยกมือในที่สุดฉันรอไม่ไหวแล้วฉันต้องการดื่มมันซะแล้วเปิดฝาออกแล้วเทใส่ปากฉัน choice ที่หนึ่งให้เราเทใส่ปากของมันเลยหรือถามเรื่องตาเรายืมเขาเนาะเราก็ไม่ควรที่จะถามเขาให้ยืมเองโอเคเดี๋ยวเทใส่ปากมันเลย เย็นสบายแบบที่ฉันชอบฉันเดาว่าคุณน่าจะทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารได้ดีกว่าการตกปลา <laughs> เอ้านี่ดวงตา ดูแลมันให้ดีๆมันเป็นแค่ของเช่าคุณสามารถไปได้แล้วไป โอ้โห เลอด้วยหน้าตาก็อย่างนั้นแล้วยังมาเลออีกโอ้โหหมดคำจะพูดจริงๆตกปลาได้แล้วไล่ด้วยเลอกันเลอใส่หน้ากันซะด้วย โอเคเหลือสามสิบแปดนาทีตกอีกไม่กี่ตัวเดี๋ยวก็ได้ครับ อืมมาดิสิบ เจ็ดเมตรเลยเหรอ ไหนดูอะไรบ้างอะ อะไรอะ เสียงอะไรอะ เอออะไรอะ ฉลามเหรอมันมันตัวใหญ่จังอะมันมันจะไม่กินเราใช่ไหมเป็นไงว่าเป็นเกมตกปลาชิวๆวะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องรีบตกนะเพราะเวลาเหลือนิดเดียว ต้องใช้เทคนิคทั้งหมดที่เรามีมามาเลยลูกอย่าลีลาอย่าลีลาเวลามีจำกัดนะ โอเค ใต้ทะเลมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจังอะฉลามผู้ตัวโคตรใหญ่เมื่อกี้อะแต่ดีรอบนี้ไม่มีอะไร โอเค สองแสนแปด อีกไม่กี่ทีเราก็จะปลดหนี้หมดแล้ว เอาเร็วๆอืม มาสิ หมดค่าเช่าแล้วฉันจะเอาดวงตาของฉันกลับคืนมาสินทรัพย์ส่วนตัวเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ไปรีบวิ่งเลย อืม มา โอ้ยลดแล้วลดแล้ว เหลือห้าแสนเหลือสี่แสนอีกสองตัว เสียงอะไรอีกแล้วฉลามอีกหรือเปล่า อะไรอะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้เสียงมันน่ากลัวจังวะ โอ้โหหมดแล้วเหลืออีกทีเดียวคุณได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ดีไว้กับตัวเองคุณคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันอีกแล้วแต่กรณีที่คุณต้องการความช่วยเหลือโปรดกดกริ่งที่อยู่ข้างหลังคุณ เหลืออยู่เท่าไหร่นะ เหลืออยู่แสนสี่เจ้าหนี้โทรมาอีกเปล่าอีกนิดเดียว นี่ก็เร่งจังเลย นี่ฉันเองนักตกปลาเปลี่ยนแผนฉันต้องการเงินสองเท่าสองเท่าจากล้านหนึ่งเป็นสองล้านดอกเบี้ยอะไรนะมีสองช้อยเลือกนะเห็นด้วยกับประท้วงนะเยี่ยไม่ได้ดีสองล้านเลยนะคุณคิดว่าฉันเป็นองค์กรการกุศลหรือไงฉันขอเท่าที่ฉันต้องการอย่างไรก็ตามมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเพียงคนเดียวฉันเองก็มีหนี้ที่ต้องใช้ฟังนะฉันรู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ห่วยแตกแล้วคุณอาจจะอยากวิ่งหนีหรือเปล่าก็ไม่รู้ชั่งน้ำหนักเสมอเราควรจะพูดอย่างไรอย่าทำอย่างนั้นคุณอาจจะอยากหนีแต่หนี้ของคุณยังคงอยู่แล้วฉันก็ต้องไปขอเงินจากคนที่คุณรู้จักคิดถึงคนที่คุณห่วงใยคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเจอเรื่องแย่ๆอะไรมาบ้างลองจินตนาการถึงใบหน้าของพวกเขาเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงกริ่งที่หน้าประตูสุดท้ายพวกเขาก็หาฉันเจอถ้าพวกเขาไม่มีเงินด้วยทุกอย่างคงจะแย่ลงคุณอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอแล้วไปสร้างหนี้อะไรไว้อือหือคือแบบจะหนีก็ไม่ได้คนที่รักคนที่รู้จักก็ต้องรับกรรมต่อโอ้หนักว่ะเวลาก็เหลือสามสิบนาทีโอ้ยกดดันว่ะแต่สบถก็ไม่ได้ไปสร้างหนี้ไปนะเรือลำนี้เหรอแล้วซื้อมาทำไมว่าเรือลำนี้เนี่ยดูสภาพโอ้โหให้ฟรียังคิดยากเลยโอ้ยก็ต้องโคตรไม่อะแต่ฉันไม่ได้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ฉันทำสิ่งที่ฉันต้องทำสำหรับสิ่งที่มันคุ้มค่าฉันขอโทษหวังว่าคุณจะลองเรือเข้าท่าแล้วเรือสามสิบนาที แล้วเราต้องเรียกไอ้ปลานั่นมาจริงๆอะจำเป็นอะ คุณคงทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีฉันใช่ไหมนี่คุณยังเหลืออีกอยู่เท่าไหร่อันนี้ไม่บอกนะอันนี้คือหนี้ก็ต้องบอกอะเราไม่อยากให้คนอื่นแบบรับกรรมไปด้วยหนี้ตัวเองสร้างโอ้โหฉันเคยเจอฉลามที่หิวโหยแต่ฉลามของคุณกำลังอดอยากคุณได้สร้างหนี้ขนาดนี้ได้อย่างไรสำหรับเรือเล็กๆห่วยๆลำนี้น่ะเหรอฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าอะไรนะแต่ช่างมันเถอะดูเหมือนคุณเป็นคนที่เฉียบแหลมแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะว่านายไม่มีปัญญาในการทำงานในวงการนี่หรอกคุณทำทุกอย่างผิดพลาดคุณเห็นด้วยใช่ไหมโอ้มันก็จริงอย่างที่มันพูดอะเราสร้างหนี้แต่ถ้าเราหนีไอ้หนี้ล้านกว่าก็ต้องไปคนอื่นก็ต้องรับกรรมเฮ้ตอบฉันสิคุณเห็นด้วยใช่ไหม มันจริงอย่างที่มันพูดอ่ะใช่อะไรอ่าอันแรกก็คือใช่ฉันทำทุกอย่างผิดพลาดอันสองก็คือเขาไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนี้มันก็จริงอย่างที่มันพูดอ่ะแต่มันก็ไม่ได้มีมีสิทธิ์มาวิจารณ์เราขนาดนั้นอ่ะแต่มันก็ความจริงอ่ะเออใช่แน่นอนอย่างนั้นคุณจับคารูโซได้เป็นเพียงแค่โชคพูดเลยสิอันแรกมันบอกว่าใช่เราตกปลาด้วยโชคแต่มันเกี่ยวอะไรกันอ่ะอันนี้อันนี้คือมันบอกว่าเกี่ยวอะไรกันใช่มันเกี่ยวอะไรกันมันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งเราจำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขคุณอยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้เหรอพูดซ้ำกับสิ่งที่ฉันบอกโอ้เวลาเหลือยี่สิบหกนาทีแน่นอน <laughs> ตอนนี้เราสามารถดำเนินธุรกิจได้แล้วหนี้สินเหล่านั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยการดื่มเบียร์สักสองสามแก้วแต่เนื่องจากฉันสงสารคุณฉันจึงมีข้อเสนอฉันจะขายดวงตาให้กับคุณลองคิดดูสิปลาทองนับไม่ถ้วนคุณจะชำระหนี้ทั้งหมดในคืนนี้กลายเป็นเศรษฐีในเช้าวันถัดไปแต่ฉันอยากได้สิ่งมีค่าอะไรสักอย่างบางอย่างเช่นตาของคุณมันจะเอาตาเราเหรอฉันรู้ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดว่ามันแย่ขนาดไหนแต่ฉันไม่ได้เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ฉันดำเนินธุรกิจอย่างอิสระไม่ใช่การกุศลและทรัพย์สินส่วนตัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะให้คุณค่าแก่มันนอกจากนี้คุณเองก็ยังเป็นคนที่ทำให้ตัวเองเป็นหนี้คุณมีมีดควักไส้แล้วคิดดูสิไม่ต้องรีบเรามีเวลาเหลือเฟือในโลกโอ้โห เราต้องแลกกับดวงตาเพื่อที่จะใช้หนี้แล้วไปซื้อทำไมวะไอ้เรือโง่ๆนี่เราเวลาเหลือยี่สิบสามนาทีคุณยังลังเลอยู่อีกเหรอให้ฉันช่วยควักดวงตาของคุณไหมมันคือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้วแบบเราต้องควักตาจริงๆเหรอเฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยกูตกใจโอ้ยอะไรอะตกใจ นี่จากจะเครียดเรื่องเงินกูจะหัวใจวายตายก่อนนี่โอ้ย คุณต้องการควักดวงตาของคุณไหมโอ้เหลือยี่สิบสองนาทีกับนี่อีกล้านกว่าคุณแล้วไปยืมอะไรวะนะมึงทำอะถึงขนาดนี้แล้ว อ้าเสียงเอื้ออ่ะอีโอ้เสียวว่ะโอ้ยนอ แผลนั้นแสบใช่ไหมแต่สิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องเชื่อฉันสินี่คือตาของฉันไม่ใช่ตาของคุณ โอ้โห พูดแทงใจดำชิบหายโอ้แล้วดูตามันน่าเกลียดกว่าเดิมอีกดวงตาใหม่เป็นประกายสวยงามจริงๆยิ้มสิตอนนี้คุณจ่ายหนี้ได้ทั้งหมดแล้วและใครจะยิ้มออกวะนะเหี้ยเสียดวงตาข้างหนึ่งฉันจะอยู่กับคุณที่นี่คุณไม่สามารถทำมันคนเดียวได้นั่นเป็นเรื่องที่ชัดเจนจริงไหมตอบฉันเงียบไว้ต้องเงียบไว้คุณไม่ได้เรียนรู้บทเรียนอะไรของคุณจริงๆโอ้ด่ากูด้วย โอ้ยเสียตาจะเป็นไรเดี๋ยวเราตกปลาซื้อตาใหม่เหลือยี่สิบนาที ไป ต้องรีบทำเวลานะ อุ้ยเสียงอะไรอะ เอออะไรอะ เฮียอะไรเนี่ย แล้วในทะเลมันมีมีอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย ทั้งจะเศร้ายังต้องมาตกใจ ปรับอารมณ์ไม่ทัน มาเลยปะ โอ้ชีวิตเนาะ ไปไป เราต้องใช้สเต็ปทุกอย่างที่เรามีในการตกปลา มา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  เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เอ๊ะเหลือสิบเก้านาทีแล้วต้องรีบทำเวลา โอเค กี่ตัววะเนี่ย ไอ้เรื่อย ปึ๊บ ปึ๊บนี่เหยียบตัวเลย เกลียดหน้ามึง ไปโอ้โหสิบสามเมตร มา ดวงตานี้ดีจริงได้ปลาทองคำ ข้างในอะ มาตัวอย่างใหญ่ อะไรอะ เชี่ยฉลามตัวโคตรใหญ่แล้วแล้วปลาเราล่ะตัวเมื่อกี้โคตรใหญ่แต่โดนฉลามกินไปฉลามก็ตัวใหญ่ต้องตกฉลามไหมเนี่ยมาอีกแล้ว อ่า อืมเหลือแปดแสน เอาเอาวะ ตอนนี้ต้องหาตังค์ใช้หนี้ก่อน แล้วตาก็ค่อยตกใหม่ ว่ายังมีดวงตาเรายังสามารถตกได้เพิ่มเรื่อยๆอ่า โอเค สองแสนแปด สวย โอเค ตอนที่คุณตกปลาฉันสงสัยจริงๆว่าคุณคิดอย่างไรกับการซื้อเรือลำนี้ฉันหมายถึงคุณรู้ว่าคุณตกปลาห่วยแตกแบบชิดลุโซเขาก็เหมือนกับคุณไอชิดลุโซนี่มันคือใครวะนะ ไอปลาบอกว่าเหมือนกับเราแล้วสิบหกนาที ไป มา โอเค มา อืมเหลืออีกสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็ได้สองครั้งก็ได้ อื้อหือโอ้อีกครั้งเดียว จบเลย ถ้าอีกได้ครั้งหนึ่ง ถ้าอีกครั้งหนึ่งจบเลย ไป สุดท้ายแล้ว ขอให้จบจริงๆเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมือมือมืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ยตกใจ โอ้ย แล้วทำไงทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้น มือยักษ์กระชากดวงตาคุณไปเหรอ ไอสารเลวนั่นไม่ยอมเลิกลา สารเลวนั่นไม่มีอะไร ไม่มีอะไร จากข้างบนคุณจะไม่เห็นเขาอีกแล้ว ฉันบอกเพื่อนร่วมงานของฉันให้เขาเก็บเขาไว้ห่างจากนี้เป็นต้นไป กลับเข้าสู่เรื่องธุรกิจของเรา นักตกปลา คุณเองก็สูญเสียดวงตาไปใช่ไหม แต่โชคดีฉันมีอะไรอยู่อีกอัน แต่คุณก็รู้อยู่แล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรฟรีๆ โชคดีสำหรับคุณที่ฉันหิวนิดหน่อย ให้ฉันกินปลาทองของคุณตัวหนึ่ง ฉันจะได้ให้ดวงตาใหม่แก่คุณ ตาเหรอ ตาใครอะ เป็นตาของใครอีกล่ะ ตาปลามีกี่อัน เอ๊ะ เอ๊ะ มันเป็นของฉัน พอฉันซื้อมันมาสำรองไว้ คุณคิดว่าคุณเป็นคนแรกเหรอ ที่ฉันทำธุรกิจด้วย ฉันบอกคุณแล้ว ฉันเป็นผู้ประกอบการ บางคนลงทุนในน้ำมัน บางคนลงทุนในทองคำ แต่ฉันลงทุนในดวงตา เรื่องธุรกิจของฉันพอแค่นี้ก่อน มาคุยเรื่องของคุณกันดีกว่า ยอมรับข้อเสนอของฉันไหม ปลาทองของคุณหนึ่งตัวสำหรับตาข้างหนึ่งของฉัน ก็ต้องเอาอะเวลาเหลือสิบเอ็ดนาทีอะต้องรีบทำเวลาแล้ว ท้องของฉันเริ่มส่งสัญญาณ อย่าสูญเสียสิ่งนี้ไปอีก จริงๆแล้วถ้าคุณทำหายแล้วก็ ฉันจะได้หาอะไรกินเล่นอีก <laughs> ฉันมีสต็อกมากมาย โอ้โห ยังจะมาหากินอีกนะ โอเคเหลือสิบเอ็ดนาทีเราต้องรีบตก อืมมือเมื่อกี้ทำให้เราต้องเสียปลา แต่ก็ต้องยอมอะดีไม่ได้เอาตาเราข้างหนึ่งอะ โอเค ตัวนี้ตัวใหญ่ เร็วเร็วเร็วอย่าดื้อครับ อย่าดื้อ มาเลย สองแสนแปด เนี่ยจะจะตัวใหญ่ตัวเล็กนี่ราคาเท่ากันหมดหรือเปล่า มันวัดจากอะไรอะ โอเค เหลือสิบนาที สุดท้าย ขอให้นี่หมด ขอให้หมดจริงๆตาเนี้ย มาตัวเดิม มา สุดท้ายไหนล่ะ ไปไหนละ โอเค มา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 อย่าสู้เยอะ อย่าสู้เยอะ เวลามีน้อยถ้าเวลามีไม่จำกัดสู้ได้ทั้งวัน ต้องใช้สเต็ปทั้งหมดนะ แต่ยื้อเก่งด้วยตัวนี้ โอเค มาสุดท้ายแล้ว วิ่ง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  คุณมีทัศนคติแบบชิลุโซ คุณคิดว่าคุณควรได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เคยเต็มใจที่จะฟังหรือเรียนรู้จากคนที่รู้จริง แล้วดูสิคุณจะจบอย่างไร ในปากของเจ้าหนี้นอกระบบ ไม่น่าเชื่อ คุณทำได้ คุณมีทองทั้งหมดที่คุณต้องการเพื่อชำระหนี้ ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะวิ่งไปที่ห้องโดยสาร สตาร์ทเรือทันที มีคนรอคุณอยู่ข้างล่าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่จงจำไว้เสมอ หากคุณมีปัญหาที่คุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร หากคุณไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร กดกิ่งแล้วฉันจะไปช่วยคุณ ฉันไม่เห็นว่าคุณจะทำเรื่องเสียหายอีกครั้งได้อย่างไร แต่คืนนี้คุณแสดงให้ฉันเห็นมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วว่าคุณไม่ได้ฉลาดมากนัก แล้วฉันจะไม่บอกลา โอ้ โทรศัพท์มา แล้วเวลาเหลือหกนาที คุณยังไม่แสดงตัวเลย ซื่อสัตย์ คุณมีเงินนั่นไหม เออ ใช่มี แต่เวลาเหลือห้านาที จากนั้นก็เล่นเครื่องยนต์ให้ถึงขีดที่สุด แล้ว teleport มาที่นี่เลย หรือไม่ก็ teleport เงินมาก็พอแล้ว ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้จบแย่ จริงๆไม่อยากให้จบเลย ดังนั้นตรงต่อเวลา โอเค เหลือห้านาที อื้อหือ ทัน สตาร์ทรถดิ เอ้า เอาสตาร์ทยังไงอะ เฮ้ย เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้น หมายความว่าไงคุณมาสายเหรอ แล้วคุณซื้อระบบอัตโนมัติราคาแพงทำไม ถ้าคุณยังมาสาย โธ่เอ้ย คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณกำลังทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ฉันอยากให้คุณมีเวลาเพิ่มอีกหนึ่งเดือน แต่เจ้านายของฉันเบื่อที่จะรอแล้ว ถ้าคุณไม่มาตรงต่อเวลา คุณตายแน่ โอ้โห ตายเลยเหรอ แล้วเลยสามนาที ฉันไม่น่าให้คุณยืมเงินบ้าๆนี้เลย ทำไมคุณถึงไปคนเดียว ฟังนะ สวดมนต์ต่อเซนเจนนาโร สวดมนต์ต่อพระจันทร์ หรือสวดมนต์ต่อทะเลก็ได้ แต่มาถึงที่นี่ก่อนเวลาจะหมดเค แล้วมันสตาร์ทไม่ได้เอา แล้วจะทำไงดีเนี่ย เครื่องยนต์โอเค ต้องไปหาอะไรเพิ่มหรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยวนะ สามสิบเจ็ด โอ้โห เอา เอาดีๆนะ ต่อให้เรา ต่อให้เราตกเงินได้ หรือก็คือ ยังไงเราก็ไม่รอด ต้องการเกือบสี่สิบนาที ถ้าเราจะจบ ถ้าเราจะไปถึงก็คือเราต้องข้ามบทพูดทุกอย่าง มันไม่มีทางไปถึง มันไม่มีทางไปถึง ไม่นะ เดี๋ยวเราจะคุยกับไอ้ปลาครั้งสุดท้ายนะ นักตกปลา รอก่อนนะ ฉันกำลังคิด เป็นปี สองพันแปด หรือ สองพันสิบเอ็ด ไม่รู้ ตอน ตอนปีนี้ สองพันยี่สิบห้า โอ้ หมดเวลา นักตกปลาคุณเลอะเทอะตอนนี้มันเป็นไปได้สองทางแล้วไม่ว่าคุณจะกลับมาที่ท่าเรือหรือไม่หรือจะหนีไปก็ได้คุณต้องการคำแนะนำที่เป็นมิตรหรือไม่ก็ต้องการล่ะไปหากคุณวิ่งหนีคนที่คุณรักจะต้องชดใช้คุณไม่ได้เป็นเศษสวะเลยกลับมามันจะเจ็บน้อยกว่าการที่คุณทำให้คนอื่นตกอยู่ในอันตรายฉันพูดจากประสบการณ์คุณจะทำอย่างไร ก็ต้องกลับอะเราไม่มีทางเลือกอะแล้วเวลาเหลืออยู่สองนาทีต้องข้ามบทพูดทุกอย่างเลยไหมเนี่ยโอเคกลับก็กลับดีมันจะเร็วมากฉันสัญญานักตกปลาตอนนี้คุณอยู่คนเดียวด้วยความอยากรู้คุณจะทำตามที่สัญญาไว้จริงๆหรือเปล่า ไปกลับก็กลับเราเป็นคนรักษาสัญญาแล้ว ฉันไม่คิดว่าคุณจะมีความคิดที่กล้าเพลิดเพลินไปกับการเดินทางเที่ยวสุดท้าย โอ้แล้วจบอย่างนี้เลยเราตกปลาหาเงินจนหมดแล้วเสียทั้งดวงตาเสียทุกอย่างสุดท้ายเราก็มาติดตรงที่เราเดินทางกลับไปไม่ถึงเกมนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเป็นหนี้ถ้าเป็นหนี้แล้วชีวิตจะโดนอย่างนี้ใช้เงินอย่างประหยัดประหยัดแล้วไม่เข้าใจไปซื้อทำไมไอเรือน่ะซื้อมาทำไมเรือให้ฟรียังคิดยากเลยไม่รู้ว่าเกมนี้มีฉากจบกี่แบบนะเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูฉากจบแบบอื่นๆนะ อี พี นี้ขอตัวก่อนหดหู่มากไม่ไหวเจ็บคอด้วยไปเจอกัน อี พี หน้าครับจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามด้วยบ๊ายบาย